จะทำประมาณนี้ครับเข้าน้ำครั้งแรกกระแทกน้ำไปครั้งแรกนะครับก็เว้นไป2วันแล้วก็ มาเข้าน้ำปกตินะครับ ทำอย่างนี้อยู่2ครั้งครับนะครับแล้วก็จะมา สังเกตฟอร์มตาดอกนะครับ ก็จะมีฟอร์มตาดอกขึ้นมาเพิ่มนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ครับก็จะมี นี่นะครับดอก มาให้เห็นนะครับนี่มาเพิ่มดอกมาเพิ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับดอกมาเพิ่มนะครับสำหรับดอกชุดนี้นะครับนี่ครับก็จะมีดอกอยู่แล้วนะครับสำหรับต้นนี้นี่ครับ ดอกชุดนี้นะครับ จะออกก่อนหน้าที่เรายังไม่ได้งดน้ำนะครับ มัน ออก ประมาณ 5-6 ช่อนะครับไม่เยอะนะครับ ทีนี้เราก็ เอามากักโศกต่อแล้วก็มาเข้าน้ำอย่างที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะครับนี่ครับ ก็จะมีนี่ครับดอก ออกมาเพิ่มนะครับนี่ครับ ดอกออกมาเพิ่มนะครับนี่ครับ นี่ครับตามลำต้นก็ ติดมานะครับ